สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
ในช่วง
คู่จิ้นจริงมั้ย
และวันนี้นะคะเราก็จะมา react คู่จิ้นคู่ใหม่ ก็คือแบบกำลังจะมี่ซีรีส์ด้วยกันนั่นเองนะคะ
ใช
ก็คือคู่โอมและณนนท์ใช่
โอมกับนนนใช่ค่ะโอม
ก็คือแบบวันนี้เป็นของ MINT Magazine ก็คือแบบชื่อตอนคือมานั่ง
อ่า
recap trailer
อื มแค่เพื่อนครับเพื่อน
ก็คือมานั่ง recap แบบ trailer ซีรีส์ตัวเองแหละว่าแบบเป็นยังไงแล้วแบบ
ใช่
recap แล้วการดูตัวเองที่เล่นคู่กันอะไรเงี้ยจะออกเป็นแบบไหนอะไรเงี้ย
เออ
ก็คือเป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่ตีกันแบบว่าตีกันไม่หยุดตีกัน
เราจะเห็นความหวานเป็นเนี่ย หรือว่า
ก็บอกแล้วว่าแค่เพื่อนกับเพื่อนก็ต้องไปดูกันว่าจะตีกันขนาดไหนในคลิปนี้ เพราะว่าการนั่งดูตัวเองก็ต้องพูดไปเรื่อยๆแน่นอน
เออหรือว่าเราจะปวดกรามวันนี้เพราะว่าขำ
ไปค่ะ เราไปเริ่มดูดีกว่าค่ะ เริ่มแหละ
ตีความอะไรเขามีบอกอยู่
อุ้ย
โถเสียทรง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนนท์ครับ
ผมโอมภวัตครับผม
เรามาจากซีรีส์
เรื่องแค่เพื่อนครับเพื่อนครับ
Buddy Series ครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่ในคอลัมน์ Mint Talk นะครับผมใน Mint Magazine volume ที่
มินทอ
6ครับผม
สุดยอดเลยครับ
สุดยอดเพื่อน
วันนี้นะครับเราจะมาเรียกว่าอะไรดี
ว่ามา recap มา recap trailer ตัวที่เราเคยดูไปแล้ว
จะ recap ครับเป็น pilot ของแค่เพื่อนครับเพื่อนนะครับ
ครับผม
จะเรียกว่า React ก็ไม่เชิงเพราะว่าเราดูกันหลายรอบแล้วเหมือนกัน
เพราะว่าเราดูกันหลายรอบแล้ว ครับผม
นะครับก็จะเป็น recap แล้วกันนะครับผมกับ pilot ของแค่เพื่อนครับเพื่อนครับ เอาคุยแค่ซีนแรกก่อน
อ่ะพอตรงเนี้ยจะเห็นเลยว่ามันมีสิวอยู่ตรงจมูกตรงเนี้ยซึ่งตอนนี้มันก็ยังมีอยู่
แป๊บนึงมึงตกมกปะเนี่ย
ไม่มันขึ้นมาแบบจังหวะมันได้พอดีเลยครับผม
จังหวะเวลาแบบจะมีงานสำคัญมักจะมีสิว
ใช่สิวมันจะขึ้นสิวขึ้นเอาใหม่นี่มันไม่เกี่ยวกับเรื่องไปต่อ
จำได้ไหมว่าเรามีการพลาดอะไรกันเกิดขึ้นไหมกับการถ่ายคิวบูเป็นซีนแรกของการเปิดหัววันในวันนั้นเลย
จำได้ว่ามีการพลาดแต่จำไม่ได้ว่าพลาดตรงไหน
ผมก็จำไม่ได้ว่าพลาดตรงไหนผมรู้สึกว่าผมเจ็บตัวคุณก็เจ็บตัวคนละหนึ่ง
เออแต่มันมีการพลาดอยู่ใช่
ใช่แต่มีเป็น Easter egg เล็กๆก็คือ
อ๋อมีทีมงานอยู่ข้างในด้วยครับในฉาก
ทีมงานอยู่ ในกลุ่มเพื่อนย้อนกลับไปฉากเมื่อกี้บ้านเนี่ยคิดว่าในธรรมชาติจริงๆเนี่ยมันจะมีบ้านที่มันตรงข้ามกันอย่างนี้ไหม
ครับ มี
หมายถึงแบบตรงข้ามแบบมันใกล้มากเลยนะคือปกติอะมันเป็นไม่ได้
ก็ถ้ามันไม่มีมันจะมีบ้านให้ถ่ายไหมล่ะ
เออก็จริงนะ
เอาจริง
เออก็จริงนะ
ข้ามเลยก็ได้
ๆเป็นตัวตนอย่างแท้จริง
อันนี้คงบอกเลยว่าเป็นบทที่เหมาะกับภาวะจิตสว่างดีที่สุดนะครับความซกมกความ สกปรก
อย่าแกล้ง
นะครับ
นี่ก็ซกมกไม่แพ้กันนะครับเนี่ยเลียเลียโอ้โห
ซกมกอะไรเขาเรียกว่า perfectionist มันเป็น OCD
เลีย มึงไม่กินดีๆให้เสร็จก่อนนะ
ทำไมก็คุณรีบกูจะไปให้ทันเวลา
อ๋อรีบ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 
มันไม่ทันเวลาเข้าใจปะเรียกว่าเป็น fact ที่ทีมงานคุยเล่นกันเพราะมันแค่
โอ้
pilot มันไม่ได้แบบละเอียดมากเท่าไหร่สังเกตนะครับตรงหลังพระเนี่ยนะฮะจะมีมอไซค์อยู่นะครับนั่นคือช่วงที่ปานกับพัดยังไม่เกิดนะฮะ
ครับ
แต่ ซีนต่อไปที่มีพัดกับปลาแล้วมอไซค์คันนี้นะยังอยู่เลยฮะ
ก็เป็นมอไซค์รุ่นตำนาน
รุ่นตำนานคือ17 ปี10เท่าไหร่วะมันควรจะ16เนี่ยนะฮะซีนนี้นะฮะมอไซค์อยู่ที่เดิมนะฮะ16 ปีแล้วนะครับผม
นี่คุณไม่ได้ recap แล้วนี่คุณกำลังจับผิดแล้วเนี่ย
ตั้งแต่พัดปานยังไม่เกิด ไม่ได้จับพีดมันคือการแบบบอกเป็นแฟกต์ขำๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะล่ะ
อ๋อไม่ได้จับผิด อ๋อเป็น fact ครับผม เราได้มีการถ่ายทำไปบ้างแล้วบางส่วนนะแล้วก็ซีนที่เราเห็นกันใน trailer ในตัว pilot เนี่ยจริงๆแล้วตอนที่ถ่ายจริงมันมีไปอยู่ในซีนด้วยนะแต่แค่เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนอะไรแต่ว่า
เปลี่ยนซีทเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนซีนนิดหน่อยแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร mood หรือว่าการแสดงหรือว่าความหมายในซีนมันเหมือนเดิมเลยนะอยากให้ดูกันว่ามันยังไงพอได้ตีความออกมาแบบละเอียดแล้วถ่ายทอดมาเป็นแบบยาวได้แล้วไม่ใช่ใน2
อ่า อ่า
นาทีอ่ะมันจะถูกขยายความออกมายังไง
ครับว่าเป็นซีนที่ทำให้นักแสดงทุกคนซกมกที่สุดเพราะว่าเนื่องจากว่า
จริงครับ
สุกมกที่สุด
วันก่อนถ่ายฝนตก
ใช่แล้วสนามมันเปียกแล้วเราก็ใช้สนามฟุตบอลที่เป็นสนามหญ้าจริง
สนามมันเปียก ใช่ก็คือวิ่งไปแล้วล้มคุกคางกันตรงไหนแล้ว
ก็ต้องอยู่ตรงนั้นแล้วก็ต้องเล่นต่อแต่ผมกำลังตื่นเต้นกับซีนนี้มากเลยเพราะว่าในการถ่ายจริงๆอ่ะยังไปไม่ถึง
<laughs> มี อันไหน
การถ่ายรักบี้เนี่ยใช่เดี๋ยวเราต้องดูว่าตอนไปจริงๆอาจจะเป็นยังไงอันนี้ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ นี้นะครับผมแอบเล่นเกมจริงๆนะฮะผมแอบเล่นเกมในซีนจริงๆเขาบอกว่าให้เล่นเกมนะครับ
<laughs>
ครับผม
ดีครับอุ๊ยซีนนี้ก็เหมือนณนนท์อาจจะแอบหึงจริงนะครับเนี่ยดูจากสายตาพอดีเลิฟลาครับซ้อนจักรยานผมอยู่แล้วคุณณนนท์คุณก็หันไปมอง ด้วยสายตาแบบเนี่ยอึ้งเลย
ผมสงสารเลิฟลาครับที่ต้องมาอยู่กับคนอย่างคุณ ครับอันนี้คือพฤติกรรมของคนเกิดการที่ยัดเยียดความเหม็นของตัวเองให้กับ คนอื่น
ไม่เขาเรียกว่าการแสดงออก
ได้รับดมนะฮะ
ด้วยความ รู้สึก
อะไรของเขาวะ
จากคนที่ไม่มีวันเป็นเพื่อน
จากคนที
ไม่มีวันเป็นแค่เพื่อนกันได้
่ไม่มีวัน ไม่ใช่เออใช่สู่คน
สู่การเป็น
จากคนที่ไม่มีวันเป็นแค่เพื่อนได้
มึงเขียน
อ่ะ
อ่านตามสิ
เดี๋ยวให้คนดูตีความกันเอา
ตีความอะไรเขามีบอกอยู่ เคมีดีเคมีดี
ดีดีทุกคนดีดีแบบดีจริงอ่ะ
บอกเลยว่าทีมงานทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมเบื้องหลังทีมนักแสดงเบื้องหน้า
ทุกทีม ครับ
ตั้งใจกับเรื่องนี้มากๆนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม อ๋อแล้วผมมีอย่างที่ผมอยาก recap คือ pilot เนี้ยผ่านมาประมาณปีหนึ่งน่าจะยังไม่ถึงปีด้วย3,200,000 วิวแล้ว
ครับผม
เยอะมาก
โอ้
ต้องขอบคุณทุกคนนะครับผม
ไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
เรียกว่าต้องขอบคุณ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ทุกคนทุกวิวที่กดเข้ามาดูแล้วเรียกว่าอะไรอะตั้งใจตั้งตารอกับซีรีส์เรื่องนี้
ใช่ แล้วก็มีคอมเมนต์เยอะมากก็รับรองนะครับว่าพวกเราจะไม่ทำให้ผิดหวังครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมเนาะ
ครับผม
โอเค
ดี ครับผม
<laughs>
เราสองคนนะครับอยู่ใน Mint Magazine Volume ที่ 6 นะครับผมก็ไปดูกันได้มีทั้งรูปที่แบบว่าลุคที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็น
ครับ
แล้วก็บทสัมภาษณ์ที่เรียกว่า
ครับ
Exclusive
Exclusive มากครับ แล้วก็มีการถ่าย photo shot ช็อตหนึ่งที่ผมก็ไม่เคยถ่ายมาเลยนะครับ ยังไงก็ฝากดูด้วยนะครับ
ครับนมหกในตำนานครับ
ครับผม
แล้วก็ที่แน่นอนนะครับ ฝากด้วยนะครับ
ครับ
แค่เพื่อนครับเพื่อนครับเร็วๆนี้ครับ
ฝากด้วยครับ
ใช้คำว่า coming soon เหมือนเดิมนะฮะ
ครับผม ยังไงพวกเราก็ตั้งตารอถ่ายอยู่นะ รอสถานการณ์ดีขึ้นพวกเราพร้อมที่จะกลับไปทำงานเต็มที่เลยครับ
ครับ
ยังไงฝากด้วยนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ขอบคุณครับ
หนูว่าตีหัวนะเมื่อกี้เนี่ย
คือพี่ทีมงานที่ไปเล่นเป็นเพื่อน
ครับ
สไลด์ไปหนึ่งดอก
ใช่
น้ำมันแอ่ง <laughs> น้ำขึ้นมันแบบเหมือนแบบสึนามิอ่ะเถียงกับกูเรื่องนี้ก่อนเถียงกับกูเรื่องนี้ก่อน
<laughs> จากคนที่ไม่มีวันเป็นแค่เพื่อนกันได้ สู่คนที่ไม่มีวันเป็นแค่เพื่อนกันได้
เป็นได้แค่เพื่อน
อะไรวะ
อะไรวะ
จริงๆความหมายมันคือจากคนที่ไม่มาเป็นเพื่อนกันได้อะสู่แบบ เป็นได้มากกว่าเพื่อนอะ
เออไม่ได้แบบเป็นแค่เพื่อนอ่ะเออ
ไม่ได้เป็นแค่เพื่อนอะ คือความหมายที่เขาจะพูดอะคืออย่างนั้นแต่แบบเขาเถียงอะไรกันวะ
ดูแบบฮะยิ่งงงเข้าไปใหญ่แบบสรุปมันคืออะไรกันแน่ แล้วคือคำมันแบบมันพอกันไปหมดแล้วแบบ เออมันก็ตีกันอยู่เหมือนกันนะ
แล้วคือประเด็นคู่โอมและนนท์นนท์โอมเนี่ยก็คือเป็นคู่ที่แบบเพื่อนเพื่อนอะ
เออเขาสนิทกันมานานไงแล้วแบบ
จริงแล้วคือแบบเวลาพูดเวลาอะไรกันก็คือตีกันสุด
เฮ้ยความเพื่อน
แต่ความโอมอะก็มีความหยอดนิดนึงเล็กน้อยอะไรต่างๆแล้วแต่นนท์ก็แบบ
เออ
มึงเป็นไร มึงเป็นไรอะ ก็คือแบบอยากรู้เหมือนกันว่าแบบซีรีส์จะออกมาเป็นจังไงเพราะแบบการที่แบบเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วในชีวิตจริงแล้วก็ไปเล่นในซีรีส์ก็เป็นแค่เพื่อนกับเพื่อนอีกกับการหวั่นไหวกับตัวเพื่อนคนนี้จะเป็นจังไงบ้างต่างๆ
เออ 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 แล้วคือแบบขำที่นั้นโดนแบบว่าจับผิดมอไซค์อ่ะ โอ
แต่อันนี้ขำจริงขำจริงแบบว่าคิดดูนะตอนที่ยังไม่เกิดมอไซค์ก็ยังอยู่
้ย พอเกิดแล้ว
16 ปีผ่านไปมอไซค์ก็ยังจอดอยู่ที่เดิม
โอ้ย
<laughs> ก็คือไม่ขับไปไหนเลย
ไม่เขาก็ซื้อคันใหม่หรือว่าแบบอาจจะแบบคล้ายๆเดิมแล้วมาจอดตรงนั้น
ไม่ใช่ค่ะเขาถ่ายวันเดียวกันค่ะแต่เขาไม่เอามอไซค์ออกค่ะ
โอ้ยอุตส่าห์กระตังให้
แย่มากคือตอนแรกก็ไม่ได้โฟกัสนะจนกระทั่งน้องมาบอก
เออ
คือดูหลายรอบมากแต่ก็แบบไม่ได้เคยโฟกัสว่าเอ้ามีมอไซค์ตรงนั้นก็คือไม่ได้สนใจว่าแบบสิ่งรอบข้างอ่ะแต่จนกระทั่งน้องนนท์มาขยี้วันนี้แหละก็เลยรู้
เข้าใจ เข้า เออเข้าใจแหละว่าเราดูหลายรอบเหมือนกันก็แบบอาจจะแบบตาแบบว่าไปติดตามนะ
จริง อาจจะโฟกัสหลายๆจุดในฉากอาจจะผิดหาเรื่องจะผิดอยู่นั่นเอง
อืม เก่งซีรีส์ตัวเองมากค่ะเรา
จริงก็คือแบบใครที่แบบรอดูแค่เพื่อนกับเพื่อนเหมือนเราก็คือแบบรอติดตามชมนะแบบว่า
ใช
ถ่ายไป่แล้วแต่ว่ายังถ่ายไม่จบอะไรเงี้ยก็คือน่าจะแบบ
อื ม
ถ่ายไปเรื่อยๆจนกว่าน่าจะแบบรอสถานการณ์ดีขึ้นอะไรต่างๆแล้วก็แบบ
ใช่
ออกไปถ่ายในสถานที่ต่างๆได้แต่คิดว่าน่าจะใกล้ออนแล้วเพราะก็เริ่มแบบมาออกมาโปรโมทแล้วต่างๆเนาะก็คือแบบน่าจะใกล้ๆเร็วๆนี้แล้วเราก็รอ
อืม อ่า
react อยู่เหมือนกันเราอยากรู้ว่าแบบเรื่องนี้จะสนุกขนาดไหนกันที่แบบเขาตีตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่อะไรเงี้ยจนถึงแบบ
จะเป็นยังไง แล้วรุ่นลูกอ่ะ
รุ่นลูกแล้วอยู่ดีก็มาชอบกันอย่างเงี้ย
เออ
มันจะมีปัญหาอะไรไหมแบบว่ามันจะมีแบบ
พ่อแม่จะแบบไม่ยอมรับอะไรแบบนี้หรือเปล่า
ก็ต้องรอดูกันนะคะทุกคนแต่ฉันว่าเรื่องเนี้ยก็คือสนุกแน่นอน
ใช่ค่ะทุกคน
ก็นั่นแหละค่ะใครยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูนะคะ MintTalk เนาะแล้วก็ฝากช่องเรานะคะช่อง
จะแล้วมั้ย
ช่วง
คู่จิ้นจริงมั้ย
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรานะคะและที่สำคัญ
อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะทุกคน
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย